สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมวอน Manta Auto Car นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอรถ Honda Jazz GE สีเทาแลมโบคันนี้นะครับ
Bass in your face.
What the hell is going on down there?
เรามาดูภายในกันนะครับ คันนี้ภายในเป็น เบาะหนังดำด้ายแดงนะครับ นี่ ไม่มีขานะครับ สวยมาก แผงประตูก็ทำเป็นหนังดำด้ายแดงมาเหมือนกันนะครับ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับคันนี้ ภายในสวยกริบเลยนะครับ ไม่มีรอยไม่มีแตกเลยนะครับ ใหม่ใหม่มาก คันนี้ไมล์วิ่งอยู่ 200,000 นะครับ กับรถปี 2010 ถือว่าไมล์ ไม่เยอะนะครับ ภายในเราทำสปาคาแคร์มาให้เรียบร้อยนะครับ สะอาดทุกจุด เนี่ยเบาะหนังไม่มีขาดเลยนะครับ ภายใน สวยมาก ก็ถือว่าค่อนข้างกว้างนะครับกับแจ๊ส เบาะ ถ้าสำหรับใครจะอยากขนของหรืออะไรนะครับ แจ๊สตัวนี้ เบาะสามารถพับเรียบได้นะครับ ขนของได้เยอะมาก อย่างเงี้ยครับ กว้างขนาดนี้ นี่นะครับ นี่ครับ สวยทุกจุดเลย รถตัวคันนี้บอดี้เดิมๆเลยนะครับ ภายในก็จะประมาณนี้นะครับ ค่อนข้างขับขี่ดีนะครับ ก็แอร์เย็นเพลงเพราะช่วงล่างนิ่มๆนิ่งๆเลยนะครับคันนี้ ก็ยังไงถ้าถูกใจอะไรยังไงไปดูช่องทางการติดต่อได้ในท้ายคลิปนะครับ เรียบร้อยนะครับกับแจ๊สจีคันนี้ที่เราพาไปชมกัน เป็นไงบ้างครับคันนี้สวยไหม ทั้งสีรถภายในห้องเครื่องอะไรนะครับผมทำมาเรียบร้อยหมดแล้วคันนี้เป็น Honda Jazz GE 1.5 ตัวรองท็อปนะครับปี 2010 คันนี้ผมเสนอขายที่ราคา 329,000 บาทนะครับผ่อนเริ่มต้นเพียง 6,000 กว่าบาทเท่านั้น ถ้าใครสนใจคันนี้ติดต่อเราได้ที่ช่องทางทั้ง YouTube เพจรถมือสองต้องจัดแล้ว YouTube ก็จะเป็น ช่อง Manta Auto Car นะครับ Channel ก็เดี๋ยวผมขอฝากคันนี้ไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คันหน้าในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ